สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขายบ้านนะคะ เป็นบ้านของพี่สาวของตัวหนูเองค่ะ คือบ้านหลังนี้เจ้าของขายเองเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ เป็นบ้านสวนบ้านไม้นะคะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าน่าสนใจนะคะ ปลูกผักผลไม้ไว้เยอะแยะเลยนะคะ มีทั้งต้นยางนาอะไรอีกมากมาย รายละเอียดต่างๆ ไปดูกันเลยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งให้ กรมที่ดินนะคะ เจ้าหน้าที่เขามาทำรังวัดแล้วก็ฝังหลักให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ มีหลักโฉนดชัดเจนค่ะ ก่อนอื่นต้องมาดูปากทางเข้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นบ้านหนองขอนนะคะตำบลสุขเกษมอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่เกือบสี่ไร่เลยนะคะ ขาดอีกไม่กี่ตารางวาก็ครบสี่ไร่ค่ะ อันนี้คือทางหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นถนน ปูนซีเมนต์อย่างนี้นะคะ สะดวกค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นถนนนะคะหน้าบ้านนะคะ ตัดผ่านหมู่บ้านเลย ถ้าจะมาบ้านก็เลี้ยวตรงนี้เลยค่ะเลี้ยวเข้าไปในบ้านนะคะ หรือจะเลี้ยวอีกไปอีกถัดไปอีกก็จะมีถนนอีกเส้นหนึ่งที่จะคู่ขนานไปกับที่ของเราที่จะเข้าบ้านคนอื่นนะคะ บ้านเพื่อนบ้านนั่นเอง บริเวณนี้ก็จะมี เข้ามาอีกนิดหน่อยนะคะ มีบริเวณหน้าบ้านชัดเจนนะ ก็จะมีเป็นบ้านทรงไทยหลังใหญ่นะคะ มีระเบียงรอบด้านเลยนะคะ แล้วก็มีหลังเล็กๆ แยกห้องมาตรงนี้อีกนะคะ ซึ่ง ก็บริเวณกว้างขวางมากค่ะ ร่มเย็นนะคะ ข้างหน้าบ้านก็มีโรงจอดรถค่ะ อันนี้คือโรงจอดรถ แต่ก็ข้างหลังก็มีโรงจอดรถอีกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ข้างๆบ้านไกลๆนู้นก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ เสียงก็ไม่ดังนะคะ เพราะว่าบริเวณบ้านเรากว้างนะคะ อยู่ห่างจากบ้านผู้อื่น แต่ก็มีบ้านรอบทิศนะคะ รอบทิศทางเลยก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ อันนี้คืออาคาร บ้านเรือนที่เป็นบ้านทรงไทยบ้านไม้นะคะ ที่เราอยู่นะ มีห้องนอนใหญ่อยู่ข้างในนู้นนะคะ อันนี้เป็นห้องเล็กๆอีกนะคะ แล้วข้างล่างก็จะมีเหมือน ห้องครัวหรือจะเป็นห้องนอนด้วยก็ได้นะคะสำหรับแม่บ้านก็สามารถอยู่ได้สำหรับถ้ามีคนสวนนะคะ อันนี้บ้านหลังเล็กๆอีกหนึ่งหลังค่ะ ข้างหน้าบ้านหลังเล็กๆนี้ก็จะมีห้องน้ำแยกอีกอีก ห้องน้ำข้างบนก็มีนะคะ ห้องน้ำบนบ้านหลังใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถอีกโรงนึงค่ะ กว้างขวางเลยนะคะ ด้านหลังข้างในนู้นจะเป็นสวนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง นี่ช่วงนี้ก็เป็นต้นมะกรูดนะคะ ต้นส้มโอ มะนาวค่ะ ป่าชะอมนะคะ ไฟฟ้าสะดวกนะคะ มีแท้งน้ำด้วยน้ำก็ใสไหลสะอาดดีค่ะ อันนี้ต้นลำไยค่ะ ใกล้ๆกับต้นลำไยก็จะมี ต้นไม้นานาชนิดค่ะ มีทั้งประดู่มะขามป้อมด้วยนะคะ อาคารหลังคานี้ก็สามารถทำเป็นห้องได้อีกนะคะ ถ้าจะสร้างห้องเป็นทรงโมเดิร์นค่ะ มีต้นอินทผลัมนะคะ จำนวนสามต้นค่ะ ด้านโน้นก็จะเป็น ต้นไผ่นะคะหน่อไผ่หน่อใหญ่เลยนะคะกอใหญ่เลยมีอยู่สองสามกอเลยนะคะ แล้วก็มีไผ่ลวกด้วยนะคะ ตรงท้ายสวน มาทางซ้ายนี่ก็จะเป็นมีต้นมะม่วงด้วยนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ มาชมกันต่อเลยค่ะ อันนี้ป่ามะม่วงนะคะ มะม่วงนี่ลูกดกๆนะคะ ออกลูกเยอะมากนะคะ ตั้งเป็นแถวเป็นแนว มีมะม่วงกว่า ยี่สิบ ต้นนะคะ ประมาณ ยี่สิบสอง ต้นค่ะ ที่เราไปไกลมากเลยนะคะ จนถึงสุดแดนด้านโน้น รถก็สามารถวิ่งเข้าสะดวกได้ด้วยค่ะ เราตัดแต่งกิ่งต้นไม้แล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือนี่เป็นทิวแถวนะคะ ไม้พยุงหนึ่งต้น ต้นยางนาสูงใหญ่ สิบสอง ต้น ต้นประดู่ ชะมวง ติ้ว มะตูม มะขามป้อม สมอนา มะรุม ขนุน มะกรูด มะนาว ส้มซ่า น้อยหน่า ลำไย ส้มโอ อินทผลัม ตะไคร้ พริก ดอกลีลาวดี ต้นว่า ต้นเพกาอีกหลายต้น ต้นมะยม และก็ยังมี สระอีกสองสระนะคะ อยู่ด้านหลัง ในสระก็จะมีปลาจำนวนมากเลยนะคะ หลากหลายสายพันธุ์ สระทั้งสองสระนี้ก็จะมีกบค่ะ แล้วก็จะมีกล้วย มีตะไคร้ปลูกไว้รอบๆสระนะคะ โดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมค่ะ มีลูกดกเลยนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนี่มี สิบสี่ ต้นค่ะ มาดูกันเลยนะคะ นี่มีศาลาน้อยๆเอาไว้พักผ่อนอีกหนึ่งศาลานะคะ กลางสวนหลังบ้านนี่ค่ะ มะพร้าวน้ำหอม ดกมากเลย อร่อยค่ะ รสหวาน ในสระก็จะมีดอกบัวด้วยนะคะ แล้วก็มีผักบุ้ง ผักกระเฉดน้ำนะคะ สามารถเก็บกินได้เลย เก็บขายก็ได้ ด้านหลังของสระไปอีก ถัดไปนี่ก็จะเป็น ป่ากล้วยนะคะ นอกจากป่ากล้วยก็จะปลูกแซมกันกับต้นข่านะคะ ซึ่งหน่อข่าก็สามารถขุดขายได้เลยนะคะ หรือให้คนมาขุดได้นะคะ ป่าข่านี่ดูสิคะ ข่าก็สวยงาม กำลังงามเลยนะคะ ที่นี่ข่าราคาแพงราคาดีนะคะ ฝั่งสุดท้ายนู่นก็จะมีบ้านคนนะคะ ไกลๆนู่นและรั้วก็ทำด้วย ต้นรวกนะคะ มีหน่อรวกด้วย เป็นยังไงบ้างคะ น่าสนใจใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นบ้านที่ร่มเย็นค่ะ มีป่าไม้ล้อมรอบ เป็นบ้านสวนจริงๆ พืชผักผลไม้มีแล้วพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ และก็ขายของในสวนได้ด้วยนะคะ มีทุกอย่างที่เราต้องการค่ะ เป็นบ้านในฝัน ยิ่งถ้าคนที่อยู่ในเมืองนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในเมืองมาตลอด อยากมาอยู่บ้านที่มีสภาพที่เงียบสงบนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นบ้านในฝันนะคะ ของกินทุกอย่างเพียบเลยค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ เชิญติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หก เป็นเบอร์ของหนูเองนะคะ ขายให้พี่สาวค่ะ ต่อรองกันได้นะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ว่ามีความ น่าสนใจขนาดไหนนะคะ อย่าพลาดโอกาสนี้นะคะ หาดีๆแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ ราคาบ้านบวกที่ดินบวกต้นไม้พืชผักทุกชนิดเกือบ สี่ ไร่ รวมแล้วราคา สี่ ล้านบาทค่ะ เชิญมาดูมาชมกันได้ก่อนเลยนะคะ